ยี่สิบห้า Coffee เป็นกาแฟสำเร็จรูปสูตรผสมที่มีสารสกัดกว่า ยี่สิบห้า ชนิดค่ะ เพิ่มคุณค่าด้วยราชาแห่งการดูแลสุขภาพ อย่างเช่น ตังถังเช่า ช่วยบำรุงปอด บำรุงไต สามารถลดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งและเซลล์เนื้องอกหลายชนิด และสารสกัดจากตังถังเช่ายังช่วยเพิ่มจำนวนอสุจิ และฮอร์โมนเพศชายได้อีกด้วยค่ะ โสม มีฤทธิ์ช่วยปรับฮอร์โมนในผู้หญิง ช่วยลดอาการปวดประจำเดือน และยังช่วยปรับฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงที่กำลังเข้าสู่วัยทองได้อีกด้วย นอกจากนี้นะคะ โสมยังมีส่วนช่วยบำรุงเลือด ช่วยให้อายุของเส้นผมอยู่ได้นานขึ้น ไม่หลุดร่วงง่าย และยังช่วยให้ผมที่ขึ้นใหม่นั้นแข็งแรง ป้องกันการเกิดภาวะผมบางหรือว่าศีรษะล้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆ ยับยั้งเซลล์มะเร็งรังไข่ มะเร็งต่อมลูกหมาก และมะเร็งปอด ลดอาการความดันโลหิตสูงและความดันโลหิตต่ำค่ะ เห็ดหลินจือ บำรุงร่างกาย เสริมกำลัง บรรเทาอาการอ่อนเพลีย ลดไขมันในเลือด ป้องกันโรคหัวใจ เสริมสร้างความจำ ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น ชะลอความชรา บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง ล้างพิษให้กับร่างกาย บำรุงสายตา แก้หลอดลมอักเสบ รักษาโรคภูมิแพ้ หืด หอบ เพิ่มความแข็งแรงให้ปอด ม้าม ลดความดันโลหิตสูง และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากส้มแขก ที่จะช่วยลดน้ำหนัก และช่วยลดไขมันส่วนเกินของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ แคลเซียม เสริมความแข็งแรงของกระดูก และสารประกอบสำคัญต่างๆ มากถึง ยี่สิบห้า ชนิดด้วยกันค่ะ ที่ทำให้กาแฟ ยี่สิบห้า Coffee เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริง และวิธีการทานก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงแค่ฉีกซองชงกับน้ำร้อน ก็สามารถอร่อยและสุขภาพดีไปกับ ยี่สิบห้า Coffee ได้ทุกวันแล้วค่ะ